เบิ่งบรรยากาศการเก็บเวทีครับมื้อนี้สวยครับมื้อนี้ <laughs> ทีมงานเฮา นอนตื่นเพิ่งเก็บ แจ้งโกโล วันนี้เก็บเวทีอยู่บ้าน ปลาขาว นะครับ อำเภอราศีสไลย วันนี้วันที่1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาติ เอาวันนี้วันแรงงานเนี่ยวันนี้วันแรงงาน
เปล่าไร
วันแรงงานแห่งชาติ
เอา
วันหยุดตัวนี้ใช่ไหม
ไอ้เต้า ไป นั่นมือยังไม่เย็บโต
เอามือนี้วันหยุดแรงงานแห่งชาติ
เอามือวันที่หนึ่ง
เนี่ยเรียกสิออกบ่นี่ โอ้ยบ่ได้กินซ้ำคิวหรอเคลื่อนหรอ
ได้140ไปแล้ว
เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้ว140นี่ไปซื้อเอาซี่อัน14,000ได้นี่
เดี๋ยวผม14,000ดิ
ได้
ตื่นขึ้นมาได้เงินเฮียติ ว่าเงินเจ้าของบ่
ได้ 32 บาท
เฮียอะไรจักบาท
ไม่ได้สักบาท
ที่อา
นอนตื่นขึ้นได้เงินเฮีย
นอนตื่นขึ้นไปกินของ
เบิ่งถุงเงินเจ้าของติ
โจกเบิ่งแล้วเป็นเงินเจ้าของเฮียตัวนี้โอ้ย มันเฮียอยู่ใต้ตู้เบียดพร้อมเนาะ แม่นแท้ๆผู้ใดสิไปเต้นอยู่ใต้ตู้เบียด
ถอนว่าคือว่าเหมือนศึกษาเนาะ
เบิดดินแล้วเนี่ย
สงสัยอยู่นี่
ใส่จังหวะบ่ล่ะ คุณ มันเหมือนไก่ที่ใจออกแล้ว ไก่ที่ตีเรา แม่นจับไปตีแล้วมันก็ว่าตีเลย ไก่มันออกแล้วเนาะ ไก่มาถู เอาไปต้ม
เป็นใหม่ก่อนนะ
เบาต้นเบาเคอา เบาเต่าเบาอา
ไปทางไหนไอ้
ติดได้ไหม
นะครับพี่น้องการทำงานของทีมงาน
ด้านบอกว่า เออ เอา
นี่ตัวนี้ ตัวไต่กัน
นั่น
ตัวไต่กันไหนดันมาไหน
หมอลำเพิ่นเมียฮอดบ้านนอนแต่ว่าจักตื่นแล้ว ทีมงานเรายังบ่ทันได้ฮอดกลับฮอดบ้าน
ยันเที่ยงเลย
แปลเล็กมาก่อนอ๋อเล็กยัง ถ่าย เฮ้ยเอามายัง
ลงไปล่าง
อาจารย์ที่อาเห็นไหนมา เติมอยู่ สวดบ่มึง สวดบ่ อ้าวเอ็มร้อยฟ้าเหลือง
ลีกได้ดิ
สมพ่อมันบ่ขึ้นกับหมู่
ไม่ได้โจ๊กเอาไว้ไปโจ๊กไปตั้งไว้ไปเหี่ยวไว้
เขาพากันกินเอ็มร้อยก้อนเห็ด
อย่า ซื้อมาได้นี่
เอาแป้นแป้น แป้นไหม
ยับแป้นเขา
นี่แม่นี่แม่ก็รู้อะไร
เชียเป็นหัวหน้าฝ่ายแผนก เปลี่ยนกำลังลั่น
โอ้ดันแป้นละเอาน้ำมัน ดันไป
โอ้หลายเลย
มึงว่าแล้วมันหลายกว่าแล้วเห็นมันทำมันทำ
พี่น้องบ่ได้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ง่ายๆเด้อครับเนี่ย ผู้อยู่เบื้องหลัง แห่งความสวยงาม
อย่าพูดเยอะเลยมาสั่น
มาเอามาอีกแล้ว
นี่แป้นหักนะ พลิกเลยก็ได้ โอ้ตายตายตาย โอ้ยเราเห็นแนวเลย
เกือบรอดแล้ว
ที่อาเศร้าอีหลีว่ะ เศร้าอยู่เศร้าไงเศร้าฝ่าเศร้าบอกนะ
เสียงหมูมั้ง เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
นั่นนั่น
เดี๋ยวมันติดเนี่ยอุ้ยมา
เบาๆแน่มันถึงถูอยู่สิฮัก มันสิว่าหมุมฤดูกาล
เย็นกล่องแบกผู้เดียวเลย
ว่ามึงสิปล่อยกูแบกนี่หันบ่มึงสิว่า
ว่าเย็นกล่องมาแบกผู้เดียว
เออโอ้ย
ตัวกำลังกองกินใหญ่เนาะ
มา
โอ้ยตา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 ย <laughs> โอ้ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศการเอาเปลี่ยนขึ้นรถ
เดี๋ยวจะเพิ่มมาอะไร
หาภาพแบบนี้เบื้องในยากยาก ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสวยงาม
บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยโอ้ย
ไปยิงไปอยู่ไอ้
มันเป็นได้ไงเดี๋ยวนี้ ของมันโลกเลยเดี๋ยวนี้
ตายตาย คุณน่ะเป็นไงการ เห็นงานภาษากันก็นี่ เอาไปยังดอก
ขณะนี้เวลา จะมองเลยนี่ นี่จะมองเหรอ วัน8 โมงหรอวะ
ฮะ 7 โมงแล้ว
ฮะ7 โมงก่อน8 โมง <laughs> มันนี่สวยก็สุกมือครับพี่น้องสุกมือแล้วมันนี่
เก่งล่างแล้ว
เอามา เร็วเร็วเร็ว โชว์หุ่น เอามาโชว์หุ่นกันนะโชว์หุ่นให้พี่น้องมันกันนะ
กามเป็นมัดมัดกันเป็นผู้สาวมักเราได้นี่
ร่างปั่นครับ ว่าไง เป็นได้แบบได้บุญตัวนี้ เอาไปขนาดไล่ยังไง เอาเพิ่ง ไล่ยังไง
เดี๋ยว
เพิ่นได้ยัง
กี้ครับ
ไก่ป่ะ ไก่ป่ะนั่น ไก่ยัง ไก่ย่วง
ไก่ต้มครับ
ลง ใช่พี่น้องใช่ เอา
ทีมงานอย่าง ลื้อเล็กนี่มาก
เมื่อเราเอาหันหน้ามา หันหน้ามา
ผู้สาวอยากเบิ่งไล่เมีย
ว่าครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ โอ้หุ่นนายแบบครับ บ่ธรรมดา <laughs> สิบกับบ่โหด เบิ่งบรรยากาศเอาแป้นขึ้นสิแล้วเหรอครับพี่น้องนี่อีก2แผ่น
นั่นละ ตรงนะ ซื้อลงโพง
ทีมงานเชียร์ซาว กำลังเอาแป้นขึ้นเวทีครับเชียร์ซาว เศร้าฝ่าเศร้าหมอก
นี่อ่ะ
เอาถอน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 
โอ้เบรกเราจะยากที่ดีวะ
ถอนถอนถอน เป็นยาชูกำลังชนิดหนึ่งอ้าว โอ้มื้อเช้าผู้ใดเอา ขวดเราไปใส่อันขวดน้ำ ล้างหน้าเต็มๆเลยว่ามื้อเช้าซื้อบอกกวากเลย เปิดออกว่าฉิว จะได้ถือสัมผัสหน้าฉิวกลุ่มแล้วตายตาย
ใส่ลงไปเลย
เอาเหล้าขาวไปกรอกใส่ขวดน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อเช้า ผมก็นึกว่าเป็นน้ำ เทออกใส่หน้าเต็มๆเลย
เงามาเลี้ยงเลย เดี๋ยวนางร้านหลังเดี๋ยวจัดเอง ทางก็ได้
เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าสิเบิ่งการมั่งนั่งร้านบ่นี่ ว่าหันเบิ่งการเอาไม้อัดขึ้นรถ <laughs> ครับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง